ตักเอาทั้งน้ำทั้งตอน
สบายดีพี่น้อง กินข้าวสามัคคีอยู่น้องเต้พี่น้องปองปาย อุ้ยแกงเห็ดพอสนามบ่เจาะ
นั่นได้แค่มึงหั่นแหละนะแค่มึงน่ะ
พาเขามีใหญ่เขียว
ข้าวปุ้นนี่
พี่น้องป้องปายกินข้าวแล้วเขาเจ้าก็สิเพิ่นก็สิแจกขนมนมเนยเด็กๆ เด็กน้อยพากินเพิ่นสิแจกขนมมานะ ไปไหมลุก เร็วๆเร็วๆ บ่ได้แจกแต่เด็กน้อยแล้วแจกผู้ใหญ่พร้อม เออวะ เฮ้ยเฮ้ยเตะโคบเลย พระครูมาจากฝั่งไทยพี่น้องตามเพิ่นมา ถวาย ใส่บาตรยาน้ำแล้วแล้วก็สิแจก
โอ้แถวกลางได้เพิ่นทุกคน บ่ต้องรัดคิวได้เพิ่นทุกคน
แม่บอลเพชรเราสะเล่งมาหาบเฮา
เออผู้ใดได้ออกไป ทุเอาเด้อทุเอาทุเอา เออทุเอาทุเอา ทุเอาเด้อ
แม่ฮะละว่าอาติบ่แม่น เอาเท่มันนะ อืม แม่ซ้อมเป็นคนซอยจะแจก อืม
ขอบคุณกันเหลือกับห่อเราเด้อไม่ออกเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณหลายหลายเหลือกับห่อ ห่อไปกินเนื้อนั่น มารับของแจกเด้อมารับของแจกของฟรีของฟรี เงินคนละเก้าบาท
ป้าโทรหมกน้อยมาหาสิบ่พระราชตื่นพระราชตื่นบ่นะ อืม เจ้าเฮ็ดกระปุ่นนะพี่น้องอันนี้ก็เหลือแล้วก็แจกกันเนาะ พี่น้องเอ้ยมาฮอดเฮือนแล้วครั้งแรกว่าสิให้พ่อน้องเท็นไปหาบเพราะว่า ไปหาเพชร
แล้วมา
ได้ซุปหน่อไม้
น้อย อ้วนเอาทุเรียนมาดูในตู้เย็นนะตู้แช่นะลูก อ้วน
บ่แม่นได้อันนั้นทั้งข่อยของสิเจ้าเบิดแล้ว
เอาทุเรียนมากินนะ
เบิดแล้วอ้วน
นะฮะแล้วออกมาโลด
สู้ข้างหลังกินเมื่อวานเนี่ย อืมย่างเข้าย่างออกบิดไปบิดมา
ไขมันมึงขึ้นสี่ร้อยได้จังไดบอกมึงหมดเลย ทั้งที่เดือนที่แล้วก็ว่านั้นมันผ่านมาเป็นเดือนบอกมึงไปกินอีกสักแหน่
สี่ร้อยบ่ติไขมันเฮ้ย
สี่ร้อยสี่สิบกว่า
อืม
เบาหวานก็คือ เดือนที่แล้วแค่ร้อยสี่สิบเอ็ด
เรียนนี่เด้
มันขึ้นสองร้อยกว่า
บ่แม่น กันร้อยกันร้อยปลายมันปกติแล้ว
เออมัน
เดือนที่แล้วสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าเนี่ยมันลงแล้วเขาไปให้ยากินแล้วมันขึ้น มันลง เดือนที่แล้วเนี่ยเขาให้แต่ยาอันอื่นมันบริยาอันนี้ มันลงเหลือร้อยสี่สิบ
อ้วนอย่างงี้อยู่ทุเรียนน่ะ อืม
มันลงปกติแล้วเดือนที่แล้วนี่
นั่งๆอยู่
อันนี้ใบเก้าเดือนที่แล้ว
มีอันเดียวนะแต่ว่าในตู้เย็นตู้แช่น่ะ
นี่ วันที่เจ็ดเดือนหก เดือนที่แล้วนี่นี่นี่เหลือแค่ร้อยสี่สิบเอ็ด
สองร้อยเก้าสิบห้า
สองร้อยเก้าสิบห้านั่นคือไขมัน
ร้อยสิบเอ็ดบ่
เออ ไขมันน่ะมันเพิ่มขึ้นจากที่อันนั้นน่ะเดือนก่อนน่ะมันลงแล้วบัดเดือนที่แล้วมันขึ้นมานี่
มึงก็เลยไปกินข้าวปุ้นสองจาน
ไปกินทางวันน่ะ
มันไปกินระหว่างดำหน้าแล้ว
มันก็เลยขุน
อย่าไปกินหัวมันแบบนี้นะ
น้ำตาลน่ะมันลงแล้วเขาไม่ได้ให้ยากินแต่ว่าเขายาอย่างอื่นรอบที่แล้วนี่นะ
แคลเซียม
ต้มหางไหม้กินแล้วนะ
นี่นี่ นี่ แล้วเดือนนี้นะมันมาขึ้น
กินห่างไม้ควบคู่ไปโลด พี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
โรคภัย
กินข้าวเด้อพี่น้อง เป็นนายเตี้ยเมื่อคืนนี่ก็โอ้ยจอย ของคารามมิตรคาราม
ตายหย่อนคลั่ม
กินได้แต่เขียดกับปลาข้าวกบก็กินบ่ได้
หางไหม้บ่นี่กินหางไหม้นะ
กินหางไม้ ย้อนยังไรอีพ่อน่ะตายย้อนคาราม พ่อ
ปลาข่อก็กินได้แต่ปลาข่อท้องยังแหละ
<coughs> พ่อคารามลาย
ขาดสารอาหาร
คารามลายแล้วก็ขาดสารอาหารแล้วก็บ่อยากเป็นอันไหน
เบื่อ
เป็นอันเบื่อแล้วก็บ่กินเลยแล้วบัดนี้
ลงเลยบัดนี้
ก็ลงไปเลยก็วอยๆไปเลย
ตัวนี้อันแซนอันนี้นะ
สองร้อยห้าสิบ
ไขมันสองร้อยห้าสิบ ไขมันนะวะเนี่ย
อืม
มันลงเนี่ยอันนี้สองร้อยเก้าสิบห้าเดือนก่อนนะมันลง
บักไก่อยู่ก็ไม่ใหญ่บ่ได้เลย
มันลงสองร้อย
ไปสามคนลูกเขา
เท่าไรนี่แหละ
โอ้
แล้วเดือนที่แล้วมาตรวจแล้วมันขึ้นแล้วบอกว่าไขมันมันเพิ่มขึ้นแต่ว่าอันนี้นะน้ำตาลเนี่ยมันลดลง
ฮะ แสดง เออแสดงไพ่เขาก็ไปเป้าสองนะ
แล้วเดือนนี้นะถือว่ามันก็ลงนั่นแหละมันก็บ่ได้ซ้ำเก่ามันลงกว่าเก่า
เออ ก็ระหว่าง ขี่รถจักรไปสิดอก
ไม่ใช่เพราะว่าน้ำตาลนั้นเนี่ย
นั่นแหละ ไขมันน่ะ
น้ำตาลนั่น ตัวนี้บอ
ไขมัน
เนี่ยสองร้อยห้าสิบ เบาหวานบอ
ประมาณ อืม
เบาหวานก็เพิ่มไขมันสี่ร้อยบอ
อืม
แม่นบอ
อืม
แสดงว่าเพิ่มขึ้นสองเท่า
โอ้
รอบแรกมันก็สี่ร้อยกว่าเหือนสี่ร้อย สิบกว่า แต่มันลง เดือนที่แล้วมันลงแค่สองร้อยเก้าสิบห้าเดือนนี้คือขึ้น
กินแต่ผักเลยบัดนี้นะ
มันก็สิว่าเกิดจากกินก็แม่นอยู่ แต่ว่าอันนี้นะ
แต่ก่อน ร้อยเก้าสิบเก้ามันเป็นอัน มาคลังบ่หา
ล่าสุด
ย่านแมน
มีแต่โรค
เนาะ มาคลังก็เสื่อมนะฮะ มึงดู ไปเฮ็ดจังได๋จังว่ามาคลังเสื่อม
เรากินยาหลายกินเทื่อละทงหูอ่ะ
สงสัยกินยาหลาย
ไปหาหมอนี่นะยาสามสี่อย่างไม่ให้อย่างละสิบแผงพุ่น
นั่นแล้วเขาบอกอยากหาย เบิ่งในอาการตัวเองบัดนี้นะ
นั่นแหละ
มันมีแต่ไขมันกับเบาหวานแค่นั้น
แต่ว่าไปหาหมอนี่เขาบ่ได้ให้ยาหลายให้มาสองอย่างอย่างละสองแผงแค่นี้อันนั้นนะมันให้
เท่ากัน อืม
นั่นแหละเองบอกว่าให้ต้มหางไหม้กินน้ำ
อย่างละสิบแผง
บ่ให้หลายแล้วเพราะว่า เขาเจ้าให้อันควบคุมเอาให้ดีมันก็บ่ได้ยากดอกไขมันก็ควบคุม
หลักๆเขาจะให้ควบคุม ถ้าควบคุมได้ก็คือไม่ต้องกินยา
ไอ้นุกเราให้กา
น้ำตาล
เฒ่าก็จะ
ปวด เราให้กาปวด ปวดตีนปวดแข้งปวดขา เบาหวานแล้วนะ
เจ้ากินยาอะไรแล้วมันให้ไตเสื่อม
หากอายุสมีไตเสื่อมเลย
และกินของมันรสจัดบ่ได้กินให้จืดๆบ่บ่เผ็ดบ่เค็มบ่ หวานบ่
เฮ็ดกับข้าวกินเอง
เผ็ด
เอาให้คุมเอาเองนี่กับข้าวเอาเองจืดจืด พอนุ่นเล็กนะบ้านเราสิกินเผ็ดกินเค็ม
เพราะว่า บาดนี้นะอาหารน่ะมันก็สิไปแพ้ไตนำพร้อม บ่ได้ว่าแต่ยา
ของไตเฮามันมันทำงานเนี่ย ทำงานหนัก
เพราะว่าไตมันเสื่อม
มันหาก็เริ่มเสื่อมแต่ว่า
มันก็เริ่ม
พอนุ่นเล็กนี่แหละแล้วก็ยังเสื่อมแล้วก็ยังอยู่ได้ กินยาแล้วมันก็เซา เอาของใหม่ไปต้มกินโลด
น้ำไตเสื่อมนะ ลดอาหารลง ลดอาหารลดจัดลงแล้วก็มันก็ปกติดอก มันเกี่ยวกับอาหารพูน
กินจืดๆเอา
หมอว่า
บ่ต้องเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นกับบาดนี้ เฮ็ดแล้วซิม
เดี๋ยว เอฟ ซี เข้ามาว่า เป็นยอดพงนัวอีกแล้ว อย่าบอกเด้อพงนัวกำลังดังเด้อ
ถ้าถ้าถ้าขนาดนั้นนะ
ลิซ่านะแม่นบ่ลิซ่ากำลังถามหาพงนัว
ถ้าขนาดนั้นนะ คงเป็นเบิดบ้านแล้วล่ะ
<laughs> ใหญ่มิ่นนะเคยขึ้นสามร้อยสี่ร้อย สามร้อยแล้วก็ยังพออยู่ได้คุมื้อนี่นะ
มันพ่วงกันโรคพวกนี้นะเป็นเบาหวาน
น้อยเอาน้ำมากินแน่
มันก็มากับไขมันความดัน
น้อย
อืม
อืม พอกินยาหลายไตก็เริ่มเสื่อม
อืม โอ้ยอีเมมันหากับสามสิบเจ็ดน่ะนะมันยังเป็นสองหลายปีล่ะ มันก็อยู่น้ำยาหั่นแหละ มันก็ควบคุมอาหารหมอบ่ให้กินเมียมันก็บ่กิน กินแต่จืดๆ
น้อยมื้ออื่นวันเกิดลุงมึงได้นี่
โอ้
น้ำหมด
หมอโอทีเบิดแล้ว
โอ้
น้ำหมด
ลุงเทนปีนกำแพงมาแล้วฮัม
มึงไม่
หาเพชรมาแล้ว
ให้ตักมาให้นะ น้ำบ่พอเครื่องตอก
ป้ามันตักน้ำมาให้ลุงกีกิน
น้ำหมดว่าซั่น
มาทางให้หน้าพันขาวป่าอีกแล้ว มันไม่ออกเราจะไปหามันเดี๋ยวจะหามาให้ที่ตลาด
ลุงเอ้ยมันออกอยู่โน่นบ้านน้องไอ้ ลุง ป่าที่เราไปเดินกันน่ะนะปีที่แล้วน่ะ เออบ้านน้องสโน่ทัพพูนั่น เขาเก็บได้เฮละโงกมันมีแต่ดอก
เอออัน เมื่อวานเนี่ยน้องซิโน่เขาเก็บเป็นกระต่ายเห็ดปวก
อืม เขาเอือส่วนเขียวดำเนี่ยได้
เออส่วนเงาดำ
ล่าสุดอีกพี่น้องเอ้ย บ่าวไข่พอปะไก่
อืม
เข้าโรงพยาบาลด่วน
พอแล้วกินบอล
เอาโรงพยาบาลด่วนออก
แอดมิดเรียบร้อย
เมียว่าออกมาจากห้องตรวจเลือดเพราะเป็นลมหมอแล่นใส่
บ่แม่นเราขาดเลือดบ่
โอ้
ถ้าขาดเลือดต้องไปเติมเลือดประจำ
มาเหลือ
ขาดเลือดแล้วบัดนี้หมอเจาะเลือดไปแล้วมันมีมันมันหน้ามืด
อืม
เลือดแล่นไปบ่ทันเนาะ
พวกขาดเลือดมันต้องไปเติมเลือดตลอด
อืมหมอจะเอาเลือดมึงวานเต็มสลิง
เลือดดำแท้ บ่เคยได้บำรุง ใส่ลุงแทนอยู่ใส่ฮัม
เอามาใหม่นะมาให้รุ่นนั้นแล้วรุ่นเบิดแล้ว
เอามาใหม่อันนี้มามันเห็ดใส่แล้ว
บักบูกินเบิดแล้วนี่แล้ว
เอาน้ำพ่นไปให้ลุงฮิบกินน่ะพี่พี่ตุ๊กพี่
เอาน้ำฝนพี่
พี่ตุ๊กพี่ยาม มันซองอยู่นะ
ว่าเพื่อนอันผ่าเนี่ยมาไขลังอ่ะ อันยายเพื่อนนมมาแง้วกับปีแล้วแล้วก็ผ่าแล้วแต่เราผ่าใน โรงพยาบาลทหารนั่นอย่างนะ เชนอันเชโน แล้วก็ยังเศร้าปกติ แล้วก็เจ็บโอโอยโอยตอนแรกเราเป็นอะไรแล้วบ่ไปพาย่านตายแล้วบ่ไปพาบาดนี้มันหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วอยู่บ่ได้บาดนี้มันเจ็บทรมาน
ไปผ่าอยู่นี่ อืม พอเอื้อกับย่านในสวนเมีย
ไปพา
เหนียวนะบ่
สวนปะ
เออนิ้ว นิ้วในถุงบี
อ่าทุกห้าก็ออกบ่เลย
อืมอืม
คือดอกเดียว โอ้ย
บ่มีหมูนบ่
อย่าปากอย่าปากมืออื่นมือฮื้อเฮ้ย
ทานของไป
โอ้ย
ครับเอา
หับแหน่
หาบแน่หาบแน่
หนักบ่เดี๋ยวนี้ ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
อืมหับแหน่หับแหน่จะมันมันคูณเนาะเออสมมันสิเลี้ยงลุงฮิปอยู่แล้วนี่ รีบทำพินัยกรรมเลย
บ่ผ่านอาทิตย์เดียวเขาก็ให้ออกแล้ว
ลามยังว่าเฮ็ดเน่า
ล่าสุดพ่ออีเอื้อยย่าน สิไปผ่ากันย่าน
เฮ็ดคมหรือเฮ็ดหยังไงเฮ้ย
ระหว่างย่านกับตายสิเลือกหยังเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขม
หืม
ก็ย้อนญาตินั่นแหละบัดนี้พอมันเป็นหนักแล้วมันเจ็บแล้วมันทรมานอยู่บ่ได้แม่นมันสิตายโลด พอเจ็บอยู่บ่ได้ก็ได้ไปผ่าคือเก่า
อิ
ทั้งที่ดีไปผ่าตอนที่มัน
ถามมันแม่ก็เลยถามหลานลูกสาวว่ามึงมีเงินเท่าใดให้เอื้อยลูกเอื้อยว่าบ่มี ว่าบ่มีก็บ่มีแล้วว่าจะมาอาศัยอาเทนกูก็สิบ่มีแดกคือกันแล้วว่ะ
จัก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 หมื่นบ่ได้ยินเราเว้า
สองสามหมื่นพู้น
อืมรักพุ่นแล้ว แพงอยู่ได
อาศัยเอาอาแล้วนั่นพี่นางว่าห่วยมาใส่อาเทนก็บ่ได้เว้ออาเทนยังสิบ่มีสิแดกแล้วว่ะ
เอาถ้า เอฟ ซี มันน่ะ
อืม
พวกปั่นน่ะ
เห็นบ่ เอ่อ มาอยู่บ้านก็ดีแล้วถ่ายคลิปกับครอบครัววิวก็ดีด้วยเห็นบ้านบ่าวหมีไหม เขาถ่ายคลิปกันวิวดีๆทั้งนั้นเลยแต่จริงเพิ่นจะเบียนมาว่าบ้านสีเขียวอ่ะดีกว่าอยู่บ้านสีเขียวแต่เพิ่นบอกว่าเด้เพิ่นเบียนไปทางทาง
เอาแล้วมันคอมเมนต์ว่าแห้ง
อืม
มันกระพาดพิงทุกท่านแหละ
เพิ่นกำลัง กำลังเสื้อมีเอื้อยตอนนี้เอื้อยกำลังนั่งรถมาจ้าเสื้อมันโลด อืมมันมาทางอุดมไซบ่ตอนนี้นะ หึ
ย้ำขึ้นมาทางอุดมใจ
มันออกมาบ่ได้ทางนั้นวะ คนหน้ามันลวงบ่ยัง
อืม
ลาเลยพี่น้องจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปต่อไปก็จะเป็น
ว่าในบ้านกับบ้าน
ทางดำ คุณพ่อคุณแม่รออยู่